คือคือเพิ่งนึกได้ว่าจริงๆแล้วเราติดค้างไลฟ์กันอยู่ที่ตั้งแต่โชปปี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีรอบใหม่เอ้ยไว้เดี๋ยวเผื่อเผื่อมีคราวหน้าเลยเราจะไปชนกันรอบใหม่ก็ถือว่ามามาทำตามสัญญาก่อนนะครับตั้งแต่ต้นเดือนบอกว่า ้นเดือนป่ะวะประมาณนั้นอะไม่โป๊ไม่โป้ไม่มีอะไรโป้ไม่มีไม่มีอย่าไปไปโฟกัสกันที่เรื่องอื่นดีกว่าเป็นเป็นไงกันบ้างเอยจริงมาไม่นานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วแม แป๊บๆพอเนาะมานานก็คืนนมันดีเลยกี่วีวะทำไมมันสึเออ่ ไปไปที่เรื่องอื่นกันดีกว่าเป็นไงกันบ้างฮะใช่ลืมไปเลยว่าแบบว่าเคยสัญญาว่าต้องมาไลฟ์ใช่ไหมนี่แหละถึงว่าเรามารักษาสัญญาแล้วก็อแล้วก็ไม่ต้องมาสัญญาอะไรกันแบบนี้อีกนะฮะเพราะว่ามันจะดูเป็นคนที่ผิดสัญญาอย่างน้นไม่รู้อะเฮ้ ลิกทจีนแชนเดอรี่เป็นไรอะเด็นหลุดแล้อได้แล้ว๊บนึงขอเชื่อมไบไฟก็ได้นี่ไงได้ยังน่าจะดีแล้วมั้งดีหรือเปล่า เน็ตดียังวะไม่ทุยดียังวะอะไรเหมือนคุยกับเพื่อน ang, เน็ตดียังเอ่ยเฮ้ยนิชาบ่นมากวะเอนจิงว่าจะแบบให้นิชาอะไรด้วยแต่นิชาอยู่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ย สกเก็ตบอรนอะดนหน้าหน้าสกเก็ตมากเลยดูคลิปแบบว่าอัอซิเดนบายสเก็ตบอร์ดใช่ไหมฟันหักเอ้ยเสียงใคบวะรู้มันดีเลยมากเลยอ่ะมันไม่ชินเลยคือแบบพูดเรื่องเด็ดไปเป็นชาติแล้วแล้วมันก็กลับมาที่ ได้พูดถึงเรื่องผีผมมีเรื่องผีเรื่องหนึ่งผมบอ,อกเลยว่าล่าสุดเพิ่งเสพมาแล้วก็ทําให้แบบเปิดไฟนอนเ๋ย่ทั้งหมด 30, สามหมื่นสี่คนนะครับคุณจะใครกลัวผีก็ออกได้เลยนะฮะคือตอนนี้มันกระตุกปล่าวะถ้านกระตุกก็ มันดีเลยจนไม่รู้จะทำอะไรเลยเอ่ะเดี๋ยววไปเล่าตอนท้ายดูอ่ะผมว่าคอยสักห้านาทีเดี๋ยวไปอาบน้ำแหละมาเรามาคุยเล่นกันก่อนดีกว่า ไม่คือเรื่องนี้มันสุดมากจริงรู้สึกว่าเป็นเป็นไม่กี่เรื่องที่ทําให้รู้สึกว่าผมต้องนอนแบบเปิดไฟแบบคนลุกจริงคนลุกมากอะ่ะคือคือจจกความรู้สึกรู้สึกว่ามันเบียวไปหน่อยไม่รู้ทุกคนเข้าใจว,ว่าเบียวไหมคุยกับบ bon อลนดลใช้คำเนี้ยมันมันออกมันออกแนวกระตูนไปหน่อยอะ่ะแต่ว่าแต่คิดว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆคือแม่งจะโคตรหลอนแม่งจะหลอนมากมากอะ่ะคือผมเล่นเฟซช่ไมแล้วไปเจอเรื่องหนึ่งที่เขาเขาไอ้นี่มนไม่อยากเล่าเลยอะ่ะ คือผมไม่จำไม่ได้ว่าช่องอะไรเดโก o a t หรือ t ด e Chok เลยใช่ไหมรู้เขาบอกว่าแบบเป็นคลิปที่ถูกลบไปแล้วเขาชื่อเรื่องว่าสวัสดีค่ะไอ้ที่ผมบอกว่าผมผมว่ามันน่ากลัวจริงนะใครแบบกลัวออกออกไปก่อนก็ได้นะแล้วแบบอย่าหาว่าแบบเฮ้ยผมว่าร่างแกอะไรเงีแบบ้ยออกไปก่อนก็ได้แต่ผมว่ามันน่ากลัวจริงรู้สึกว่าคือมันเป็นฟิลเหมือน ไอ้นี่จาเนื้อความไม่ได้นะจได้ว่าอ่าเริ่มเรื่องมันเริ่มที่สตาร์ทแบบมีกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มอะไรใช่ไหมเขาแบบเขาไปที่รถแล้วเขากาลังออกรถอ่ะเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะวิ่งตามแบบพยายามวิ่งตามอะไรเงี้ยจอสุดท้ายอ่ะก็คือสตาร์ทรถแล้วหนีออกไปก่อนแล้วก็ไปถึงที่พักเออ ไปถึงที่พักภูมก,ก็ก็แบบก็นึกว่ามีไม่มีอะไรเลยเสักพักได้ได้ยินเสียงคนเคาะห้องแบบได้ยินเสียงคนเคาะห้องเสร็จปุ๊บแบบเคาะถ้าผมจะไม่ผิดเคาะแล้วพูดคาว่า,วส,า,แบบวส,าสวัสดีค่ะมั้งแบบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรเรอีอะแล้วแบบคนที่เป็นกลุ่มนั้นแหละก็เลยแบบไปเปิดไปเปิดห้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเดินไปกับผู้หญิงคนนั้นอนะ ไม่จําไม่ได้มันลางๆอ่ะแบบว่าน่าจะไม่รู้กี่คนะเดินไปกับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมเขาก็เดินไปปุ๊บแล้วก็แบบแเขาก็เล่าว่นระหว่างทางอ่ะผู้หญิงคนนั้นก็พูดแต่คําว่าสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแบบแล้วก็ไปไปเรื่อยๆระหว่างทางปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า <c oughs> เป็นไงเรื่องกูหลอนนะดิอะไรเงี้ยแบบเรื่องเรื่องของกูอ่ะหลอนนะดิหมายถึงว่าแบบคือมันเป็นฟิลเหมือนแบบกลุ่มเนี้ยกําลังฟังฟังเรื่องเรื่อง,เร,องเรื่องผีมา เขาจะงงผมไหมวะกลุ่มที่โดนผีหลอกอะ่ะเขาไปเจอเขาไปฟังเรื่องผีมาแล้วทีเนี้ยเหมือน,นเขาไปเจอผีที่เป็นเจ้าของเรื่องแบบมาถามมาแบบเรื่องกลัวสนุกไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ไอคนนั้นได้คิดว่าโดนผีหลอกอะ่ะที่ออกไปข้างนอกห้องเขาวิ่งกลับมาเอ้ยแล้วเพื่อนที่อยู่ในห้องอะ่ะก็ได้ยินเสียงคือกูเล่าแล้วกูก็งงะ่ะ <c oughs> ขอโทษขอโทษมันจะกลายเป็นไม,ไม่หลอนแลนะ้วเนี่ยคือคนแรกที่เดินออกไปกับผู้หญิงอะ่ะก็โดนหลอกระหว่างทาง แล้วทีเนี้ยมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่อยู่ในห้องอ่ะแล้วแล้วไม่ได้ไปเขาก็ด้ยินเสียงคาว่าสวัสดีค่ะอยู่ที่นอกห้องอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเขาไม่ตอบอ่ะก็ได้ยินเสียงข้างหูว่าสวัสดีค่ะเล่าแล้วมันเป็นเรื่องตลกไปแล้วว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นเรื่องที่ผมนอนไม่หลับนะเว้ยเออแล้วทีนี้สุดท้ายไอ้คนที่โนดนหลอกสุดท้ายเขาก็กลับมาเจอกันแล้วก็ก็ฟิลแบบอืมผีหลอก เออนั่นแหละแล้วก็แล้วสุดท้ายเขาก็มาดูแผ่นเดอะช็อกหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะแล้วชื่อเรื่องอ่ะชื่อว่าสวัสดีค่ะก็คือฟิลแบบเหมือนโดนผีเจ้าของเรื่องหลอกอ่ะทีนี้มันก็เลยเกิดความสงสัยว่าคือถ้ากิดผีเจ้าของเรื่องทําได้ขนาดนั้นทําไมเอ้ยหรือว่าเขาต้องตั้งตั้งใจจะหลอกวะเขาขดูเพาเวอร์ฟูลเกินไปอะ เออผมว่าผมเล่างงว่ะมันมันกลายเป็นไม่น่ากลัวไปแล้วคนที่ออกไปก็ออกไปฟรีแล้วทั้งนั้นนะ้จบเลยคิทำอะไรกูเนี่ยไม่แต่เรื่องมันน่ากลัวมากแล้นึกภาพต,ตามอะ่ะแล้วแบบคำว่าสวัสดีค่ะมันหลอนๆอ,อยู่นะแต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเขาจะหลอกผมก็ก็คงไม่หรอกก็จะมีมีตั้งสามหมื่นกว่าคนเขาว่าจะเลือกหลอกสักคนหนึ่งใช่ไหมเพราะเราก็ฟังด้วยกันอยู่แต่มันออกจะเบียวไปหน่อยนะครับรู้สึกนะแต่ก็หายแล้วก็คือง,งงวะ่ะเล่าเรื่องเสียเป็นเรื่องตลกได้งไงวะพวกะบาลเลย คือเน็ตก็ยังกากอ,อีกอ่อน่าจะกากอยแีห้านาทีไปแล้วนะอุตส่าห์ว่าจะมาทิ้งบอมให้แล้วก็แบบให้ทุกคนกลัวอะไรอย่เงี้ยสรุปเป็นว่าอะไรก็ไม่รู้เอ้ยคิดถึงอันชวินไมเคิลมากเลยเบื่อแล้วนะพี่ลงเรือตับนี้คืออะไรอะ่ะ จะไปแล้วนะกัน่ะไปแล้วนะเฮ้ยหรือว่าที่เน็ตกระตุกอาจจะไม่ใช่เพราะผมก็ได้นะอย่าบอกนะอย่าบอกนะอันนี้ถ้าถามถึงฟิลเตอร์คู่ใจแล้วแล้วก็มีอยู่อันเดียวรััที่ที่รู้สึกว่าไทายแล้วเบ้าหน้ามันโอเค ว่าอื่นมันแบบไม่ได้เลยมันบอดได้เด้อหืมม่านขยับก็แย่แล้วแอร์เป่าหรือเปล่าอีกสี่นาทีไปแล้วพร้อมกับคำว่าสวัสดีครับ อุ้ยมันดีเลยเกินไปมาคุยไม่สนุกเลยอะไม่เวิร์กเลยมันมันดีเลยไปหน่อยอะมันไม่หน่อยด้วยแบบกระตุกมันอยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนตอนนี้ยังมีคำว่ากระตุกอยู่มันเกิดอะไรขึ้นพี่เชไม่กลัวผีเพราะว่าอิสลามไม่มีผีใช่ไหมศาสนาอิสลามไม่มีผี ไอวีมันเบื่อแล้วนะพิกลงเรือสองรอบแล้วนะต้องเล่นอะไรอันนี้ไม่รู้อะ่ะอันนี้ไม่ทันอะ่ะมันมันต้องไปตับไหนอะ่ะ เอ้ยไอมอนมาตับสักเหรอโอ้โหตับยาวซะด้วยดิตับใหญ่ซะด้วย <c oughs> อ๋อต้องเล่นอยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลเนาะม่กินยังไงวะมันก็จิ้มเข้าเลือดไม่ใช่หระอย่งแขนขวาบอละโดนยังไงอย่างแขนขวา ือแล้วก็ต้องรอดีเลยอีกสามสิบวีอากูไปแขนซ้ายรอเลยแขนขวาแขนซ้ายแล้วไงต่อวันดืมแนละ้วแล้วก็ต้องรอมันแล้วก็ต้องรอมัน <laughs> อ่าได้ได้จบไปเล่นแหม่รอแทกเกอร์เลยแล้มันก็นดีเลยหมดเลยอ่ะมันก็นดีเลยแบบมันดีเลยไปทุกอย่างเลยมันแบบมันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะมันแบบยูโน w ไปดีกว่าไปละ เปลี่ยนเน็ตอีกแล้วเหรอเน็ตเป็นไรวะเอาเป็นว่าก็ถือว่าได้กลับมาเจอทุกคนนานๆมาทีครับก็คิดถึงทุกคนนะยังยังมีชีวิตอยู่ครับแล้วก็รูปหมดด้วยไม่รู้จะลงรูปอะไรดีครับไม่รู้จะอัปเดตอะไรแต่ก็จะพยายามมาเรื่อยๆครับแต่ทางนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับจะจะพยายามมาบ่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วเรื่องผีไม่เฟี้ยวเลยวะเครียดภาพในหัวไม่ใช่แบบนี้ด้วไหะเน็ตยังกระตุกอีกเหรอเออไปแล้วนะกันนะบายบายไปแล้วบายบายดาฝันดีซารังเฮโยโอป้ามัวไปหมดแล้วบายบายบายวันดีครับ ันลีแล้วก็สวัสดีค่ะ